All that scratching is making me itch.
วันนี้นะครับ เราจะมาสอนเดาะปิงปองกันนะครับ นี่ครับ อุ๊ย นี่เรามาสอนเดาะปิงปองนะครับ ขั้นแรกนะครับ ตรงนี้มันจะมีสีเหลืองๆอยู่นะครับ นี่ ให้เราแกะสีเหลืองๆออกนะครับ ผมแกะแล้วครับ เห็นไหม ด้านบนสีดำมันจะมีสีเหลืองๆนะ ด้านดำผมไม่ได้แกะนะครับ แกะสีแดงนะครับ จะเดาะดีครับ วิธีจะเดาะให้ได้ 100 ครั้งเนี่ย ต้องแบบนี้ เร็วๆเลยอย่างนี้นะ วางไปแล้วก็อย่างนี้นะ ถ้าผมลองทาสีไกลๆให้ดูนะ เนี่ยครับ มันจะได้หลายครั้งนะ แต่ว่าขอย้ำนะฮะ สีแดงเนี่ยต้องเหนียวนะครับ เดี๋ยวผมจะนับด้วยนะ ได้กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ได้ 10 ครั้ง ปกติผมเคยทำได้อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ได้เยอะทีเดียวกันครับ แล้วใครทำได้อะไร ถ้าใครทำได้ 100 ครั้งเนี่ย คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย